สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แม้ไม่ร่ำรวยก็ไม่อดอยาก อาหารคนจนของคนในประเทศนี้กลับมีราคาแพงหรูหราในประเทศอื่น ถ้าหากจะเอ่ยถึงประเทศที่ยากจนและแห้งแล้งสุดโต่งทางด้านเศรษฐกิจ แต่กลับมีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่า เราคงนึกถึงแอฟริกาเป็นที่แรก ไม่เพียงแค่สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บนบกเท่านั้นที่อุดมสมบูรณ์ สัตว์ทะเลตลอดแนวชายฝั่งก็เป็นเหมือนคลังอาหารที่มีล้นเหลือด้วยเช่นกัน สภาพภูมิอากาศที่ไม่เหมือนใครของประเทศแอฟริกา และที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ที่นั้นยังมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ หรืออาหารทะเลตามแนวชายฝั่งของแอฟริกา ที่ได้รับอิทธิพลจากกระแสน้ำในมหาสมุทร ทำให้บริเวณริมชายฝั่งมีอาหารทะเลมากมายล้นตลาด อุดมสมบูรณ์มาก อาหารทะเลขนาดใหญ่ เช่น ปูและกุ้ง ในแอฟริการาคาถูกเหมือนขายผักเลย ฉะนั้นคนจนมักจะได้กินอาหารเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ สื่อต่างประเทศรายงานว่า เมื่อพาไปเดินดูตลาดอาหารทะเลท้องถิ่นก็จะพบว่า ราคาอาหารทะเลที่นี่ถูกกว่าประเทศอื่นมาก อีกทั้งยังมีขนาดตัวที่โตกว่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา หรือเอเชีย อาหารทะเลเช่นกุ้ง ปู ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้น จึงจะมีวาสนาได้กินอาหารทะเลแบบนี้ได้ ปัจจุบันมีบางพื้นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว นอกจากจะมีโรงแรมห้าดาวแล้ว เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ร้านอาหารเล็กๆ ก็เกิดขึ้นมากมายเช่นกัน ตามข้างถนนเราจะเห็นว่ามีร้านอาหารเล็กขายอาหารทะเล มีกุ้งตัวโต ปูตัวโตมาวางขายอยู่เช่นกัน ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับประเทศแอฟริกามากขึ้น เพราะไม่ใช่ทั้งประเทศที่ยากจน ในบางมุมก็มีความเจริญอู้ฟู่ มีประชากรที่มีการศึกษาสูงไม่แพ้ประเทศอื่นๆเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ